ล่าก็อร่อยละคำนี้ป้ายไปแบบนี้ไม่ขึ้นเลยป้ายไปแบบนี้ต้องหยิบเอาม้วนนะม้วนนิดหน่อยที่รักเลยอีกแล้วอะ
ไรจ้าเข้าไปล้างมือ
ป้ายออกมาหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนแท่งนี้ไปลองกันดูไป ตามด้วยแตงกวา ตบอันนี้ต่อ แตงกวาอีกที พอเข้าใจละแหนมมันเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวความนัวใช่ไหมแต่ชีสเนี่ยมันจะมีความเค็มความมันมันเหมือนแบบเติมซึ่งกันและกันนะทำให้เมนูนี้ออกมาแบบ perfect สำหรับผมนะอร่อยนะกินเพลินด้วยแถมชีสที่ห้อนี้ที่ซื้อมาทำก็อร่อยไหนแฟนเราจะเอาไปทำฟองดูให้มันอร่อยยิ่งขึ้นอีกยิ่งอร่อยไปใหญ่ทีนี้
อยู่เป็น
นี่แกะให้เขาเหรอ
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ
โอเคโอ้ยน่าอร่อยจังเลย
แน่นอน
เอากินก่อนนะปลายคำสุดท้ายกินพร้อมกันทุกคน
เดี๋ยวกินพร้อมกันไงวะก็บอกจะกินก่อน
ไม่ใช่เขาป้ายไม่ขึ้นเลยวะขอป้ายใหม่ป้ายใหม่นะ อ่ะ นี่นะทุกคนเอาเท่านี้พออ่ะเธอป้ายก่อนกินพร้อมกัน
ไม่ขึ้น
โอเค นี่แบบนี้นะไป
3 2 1 ปึ้ง
คำป้ายไป เรากินทั้งนั้นเลยเหรอ ป้ายเพิ่มอ่ะ ขอป้ายเพิ่ม แตงกวา
ขอปลายด้วย ไม่ขึ้นแล้วทุกคนได้แค่นี้จริงๆ
สำหรับเขาให้ผ่านนะสำหรับเธอ
อร่อย
ใครเคยลองกินเมนูนี้บ้าง
พี่มาบอกกันหน่อย